สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องชาวยูทูบทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูทีมงานรถแมคโครนะครับ ชายใหญ่ ว่าอยู่กันยังไงครับ เช้านี้ผมก็มาส่งน้ำมันส่งกับข้าวนะครับ นี่ถึงแล้วครับ โอ้ เอาไว้แต่นู่น อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เฮ็ดหยังอาจารย์
เฮ็ดกับข้าวครับ
เฮ็ดกับข้าว โอ้ย กินไข่คือกระจอกแท้วะ <laughs> ทีมงานชายใหญ่นี่ต้องกินเนื้อหมูปลาไก่นี่ นี่ปลาดุกนะครับ นี่ปลานิล มีฮอดกบอันนี้ไหม โอ้ นี่กบ โอ้ย อันนี้ก็ไก่ครับ ไม่ต้องไปซื้อเป็นชิ้นครับ ซื้อมาเป็นตัวไปเลย นี่ หมูก็กินเป็นขาๆ ไปเลย
บริษัทใหญ่เนาะ
โอ้ย เห็นพี่น้องกินได้ก็อุ่นใจครับ คันเห็นกินหมดก็สลดใจครับผม <laughs> โอ้ มันลิเขียงบ่นี่
เขียงเลยครับ
โอ้
บริษัทใหญ่สปา
ตาย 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 <laughs> นี่นะครับ โอ้ย จันซิดนี่ต้อง อันนี้ได้นี่ บ่ได้ได้จังซี่นี่ ต้องทำความสะอาดอย่างดีนะปีนี้นะ ปรับปรุงตัวใหม่นะ สิมาใส่เละเทะคือปีกายบ่ได้นะ อุ้ย นี่ครับ สาหน่อย สาหน่อย เราบ่มีแนวแคะดินบ่เนาะ เหล็กแคะดินมีบ่ ไม่มีจริงด้วย หักนะครับนี่ ฟันแตก โอ้ย อย่าหาทำเด้อ ไข่เคยนี่ บ่ได้เด้อนี่ โอ้ย อายเขาเด้อนี่ ตายแล้ว ทีมงานชายใหญ่กินไข่วันนี้ไหม โอ้ ไข่มาม่าปลาป๋องนี่อย่าให้เห็นเด้อวันนี้ <laughs> เราก็กินรีเจนซี่กินหยังไปเลย โอ้ย ผู้ใดกินไวตามิลวะ
จานซิดเหรอครับ
โอ้
มันไม่ใช่ดอก
แม่นบ่
ตอนเย็นกินเหล้า ตอนเช้ากินไวตามิลเลย
ฮะ นี่ปลาทูทอดกินเล่นๆ เองอะ ทอดกินเล่นๆ ซุมเนื้อซุมหยังก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังก็ย่างกินเล่นๆ เลยเด้อ แก๊สทันได้หมดบ่
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาว่า
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็สิแล้วละ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์มาให้ สิเซาเป็นคนติดดินละ
เดินไปเลย แค่ตรงนี้ เดินเลย
ถังน้ำมันลงฟิว แก้เชือกแก้หยัง สวัสดีครับ จารย์ชิดครับ
สวัสดีครับ
นี่จารย์ชิดเลยครับวันนี้ พลครับผม เอาถังน้ำมันลงก่อนมั้ง ฟิวน้ำมันลงก่อนลูก นี่กิ่งมามุมนี่ พอถ่ายฝั่งนู้นไปแล้ว เอาไปทางเขาละ มาทางมุมนี่ เออ เอาลงได้บ่ ลงเป็นบ่ เอาถือ ถือ เดี๋ยวเอาลงให้ อ่ะ โอ้ย นี่มันต้องมีเทคนิคด้วยนี่ เดี๋ยวผมคนเดียว ผมลืมเอาจาระบีมาให้ไหมจารย์ เดี๋ยวเอามาให้ กับกองไหม
ได้ลาน พี่ยงเอาหนามลงจาก
มันรถผู้ใหญ่
หนาวปะครับ หนาวคือภาษากางเกงขายาว
นี่แกอยู่ในป่าอย่างนี้
ฮะ
แกนอนอยู่แต่ก่อนแกนอนในท่อที่นี่แกยกย้ายขึ้นไปอยู่ในพุ่มๆตรงนั้น
บ่
อยู่หลายปีแล้วอยู่ไปเรื่อยๆของแก
บ่ อ้าว
เอาข้าวสารมาให้แกเบิกไงเบิก
นี่
ปูน้ำปลา
แกเป็นคนมาจากบ้านไหน
บ้านอยู่ ปราสาททอดแต่แกอยู่ตรงนี้เป็นหนุ่มแกชอบอยู่นี่
บ่ <laughs> อย่า
อยู่ของแก
อยู่ในป่าเลยบ่
นี่ น้ำแรกแบบเดี๋ยวแต่เขานอนในท่อก็น้ำท่วมไปตรงนี้ขึ้นจากท่อขึ้นมา
บ่
นี่อยู่พุ่มๆตรงนี้
เอา อยู่ในป่าเลย
นี่
อยู่คนเดียวเลย
อยู่คนเดียว
เอาบ่เจ็บบ่ป่วยบ่
แข็งแรงอยู่
อย่า เติมน้ำมันครับ เดี๋ยวกิ้งน้ำมันออกมา เดี๋ยวต้องเอาเหล็กมาให้อาจารย์สิทธิ์ แคะดินออกจากแท็กหน่อยนะครับ เอาฝาไปบนเอาฝาที่เปิดได้อยู่ข้างบนวะ นี่สตักไม่ดีนี่ฟัน เจาะ ถังข้างล่างทะลุเลยนะครับนี่ ผมหมดไปหลายลูกแล้ว ทำอะไรแต่ละอย่างมันต้องมีเทคนิคมีวิธีการนะครับ ไม่ใช่ว่าจะ เห็นเขาทำจะทำเหมือนง่ายๆเราไปทำแล้วมันไม่ใช่เรื่องจะง่ายๆเลยนะครับ คันนี้ 5,500 ชั่วโมงครับ ตอนซื้อมาน่าจะประมาณ 2,000 ชั่วโมงใช้ไป ปีหนึ่งอ่ะปีกว่าปีนิดๆ ปีครึ่งประมาณปีครึ่งครับ ก็อยู่ประมาณ 3,000 ชั่วโมงนะครับ ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2,000 ชั่วโมงแหละรถที่ใช้กันนะครับ 2,000 ทำชั่วโมงละ 1,800 น้ำมันหมดไป 350 บาท ชั่วโมงละ 300 กว่าบาท เหลือ 500 เหลือ 1,400 อ่ะคิดเล่นๆนะหักค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวค่าเหล้าค่ายาค่าในหน้าค่าน้ำมันค่าคนขับเหลือชั่วโมงละ 1,000 ชั่วโมงละ 1,000 ปีละ 2,000 ชั่วโมงก็ 2 ล้านใช่ไหมครับ โอ้ เหลือคันละ 2 ล้าน แต่ไม่รู้เงินอยู่ที่ไหนครับ <laughs> เอาไปใช้อะไรหมดไม่รู้นะครับ คันละ 2 ล้าน 3 คันก็ 6 ล้าน นี่ยังไม่รวมงานที่ฟุกๆนะครับนี่ งานฟุกเหมา 40,000 50,000 ทำ 2 วันจบก็มีนะครับ ไม่รู้เงินอยู่ที่ไหน แม่บ้านถามว่า ทำงานมาไม่เห็นมีเงินเก็บ เราหมุนครับเงินหมุนนะครับได้มาแล้วก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อรถซื้ออะไรเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมบอกถ้าอยากเห็นเงินไม่ยากครับขายรถให้หมดเลยครับ เห็นแน่นอนครับ9 ล้าน 10 ล้านนะครับ แมคโครก็คันละ2 ล้านกว่า 3 คันก็ 6-7 ล้านนะครับ รถดำอีกนะครับเทรลเลอร์อีกรถไถอีกเทรลเลอร์3 คัน รถไถคันหนึ่ง6 ล้ออีกนะครับโอ้ นั่นแหละครับ หากินจากเริ่มจาก ศูนย์ครับเริ่มจาก ไม่ศูนย์หรอกมี6 ล้อคันหนึ่งนะครับ หนี้สินเขา ใช้หนี้ใช้สิน6 ล้อเขาหมดก็ ไปดาวเอารถแมคโครมา ดาวไปดาวมาขายรถขายอะไรไปเรื่อยๆครับ ทุกวันนี้ก็ ยังมีหนี้อยู่เหมือนเดิมครับแต่ก็ต้องสู้กันต่อไป โอ้ดู6 ล้อกันหน่อยครับ รถดำซิ่งดินด่วนโอ้ดินด่วนอยู่นี่ตัวนี้
เรื่องบ่แล่นดู แต่ถังมันหน่อยเด้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
อันนี้เสียปูนะครับเสียปู
้ <laughs> วันนี้มาส่งน้ำมันรถเกี่ยวยังครับ
ไม่ส่งแล้วครับ จะเลิกเกี่ยวแล้วครับ
จะเลิกแล้ว
รวยแล้ว
ทะลุ 2,000 ไร่เอ้ย 3,000 ไร่แล้ว
มันบ่มีเขาสิเกี่ยวแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
อันนี้เติมไปหลายๆนี่ มันจะกลายเป็นหมูไหมนี่ <laughs> จากน้ำมันอาจจะกลายเป็นหมูก็ได้นะครับ
เป็นได้สองอย่าง
<laughs> หมดเขายังหมดเขาเกี่ยวแล้วบ่
เกือบแล้วครับ เก็บเหลืออยู่จัก20
เขาบอกว่ามันเหลือ20ไร่เนี่ย
ครับ
วันนี้ก็น่าจะจบละ ล่างเก็บ
เขาใหญ่ล่ะเขาแกไม่ลงบ่
ไม่มีเลย
อ๋อประคำยึดใส่เขาใหญ่แล้วนี่
เขามะลิเยอะ
ใส่มะลิหมดแล้ว
แถวชำนิเยอะไหม
ชำนิรถลง
รถเยอะเนาะ
รถในนาวิ่งมอเตอร์ไซค์ชนกันเลย ดึกดึกมักจะออกไปข้างนอก ไปท่องราตรี
โอ้
ไม่งั้นก็มี
แล้วเจียวไข่กระเสียบไหมจานเอ ไม่ธรรมดาเด้อมีหอดเตาเนื้อย่างมานี่ไหมป๊อด
บริษัทไงครับบริษัทไง
ใหญ่
ไปคุกน้อยหน่อยดิ
โอ้นี่ครับวิถีชีวิต ชาวรถดำครับรถบรรทุก
เอ้าเบิ่งยังนี่ยึดเบิ่งยัง
เบิ่งหัวเนาะ
เนาะ เอาอะไรขาดอะไรก็บอกนะ
ขาดเราแล้ว
ผัดอะไรไอ้พวกผักไม่ต้องใส่เยอะนะเน้นเนื้อเยอะๆหน่อย นะครับ
ทีมงานนี่
นั่นไง
ทุนเยอะ
เดี๋ยวไปแกงมะเขือ1 ไร่ไก่1 โลเดี๋ยวอายเขาตายเลยครับ
ก็ให้ใส่เนื้ออย่างเดียวลูกพี่
เขาหุงแล้วบ่ จันซิดหุงแต่เช้าเลยบ่
ลุกเช้าเลยครับหนาวตอน
โอ้ยผมมาลงแล้วหนาวกันเนาะ
มีน้ำอาบกันไหมนั่นนี่
เช้าจะลงให้อยู่
น้ำไม่เห็นไม่อาบ
โอ้ตายตายตายแล้ว บ่มีน้ำอาบเลย นอนติดสาบักไงวันนี้ไหมบ่มีน้ำอาบ
ว่าเนาะมัน เดือกแล้ว
ไปได้ป่ะนี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ